มิกะ ชิบะตะ มือเซตดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นเผยความลับชัชชุอรใน-นอกสนามต่างกันสุดขั้ว คลิป มิกะ ชิบะตะ มือเซตดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นเผยความลับชัชชุอรหัวเสา Volleyball หญิงไทยใน-นอกสนามต่างกันสุดขั้ว วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 68 บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรโมกศรีสตาร์ลูกยางสาวไทยควงมิกะ ชิบะตะมือเซตมากประสบการณ์ของวิกตอรินะฮิเมจิให้สัมภาษณ์พิเศษกับคุณมะม่วงหรือเคนจิชิราทาอิเคนจิเชเรไทยเจ้าของช่อง YouTube ชื่อว่าญี่ปุ่นไหม by เคนจิมะม่วง มิกะ ชิบะตะมือเซตดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นชื่นชมสไตล์ของชัชชุอรขณะอยู่ในสนามมากเธอมีความจริงจังและเป็นกำลังหลักของทีมแต่เวลาอยู่นอกสนามมีสไตล์ที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง มิกะ ชิบะตะกล่าวว่าชัชชุอรเป็นนักกีฬาสไตล์ที่ตอนแข่งกับตอนปกติแตกต่างกันมากเลยเวลาลงแข่งจะมีความจริงจังและพึ่งพาได้เป็นนักกีฬาที่สามารถส่งลูกให้ได้ตลอดแต่นอกสนามช้าแบบต้องบอกว่าบีบีรีบหน่อยพร้อมกล่าวปิดท้ายว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ทีมซีซั่นนี้ก็จะพยายามเต็มที่โดยมีชัชชุอรเป็นกำลังหลักฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ